้าติโทมานทุกมืออยู่มื้อนี้บ่หลายมอยแหงบ่มีแหงขัวเอาพอดีพองามป้าติโทปลาปด2โตกุ้งตัวนี้ลก2หน่อยมันดูพวนโอ้ยมันได้กุ้งน้อยมาลินอ้ายกุ้งน้อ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 ยอ้ายโอ้ยีซอกีย่าซอกหั่นตัวนึงอเข้ามาเว้ยอาอสิเฮ็ดหยังทหยังก็กินข้าวสะกอนกินข้าวะกอนี ทอดปลาสม้มทอดปลาหวานมกป่ามกหมอ้อกันนะค่ะค่ะทั้งคนทั้งก้อยนี่กำลังแห้งได้ที่ทอดปลาสม้มทอดปลาหวาน้ยทั้งสม้มทั้งหวานจะเหตุอยังทำอยังกิน,กนข้าวเอาแห้งซักก่อนซักก่อนซักก่อนส่วน้ัวเอเอซอกกุ้งให้ลูกทำไม โอ้มกลมันมันคับเทโนไอายมือนทุกมือทุกวันงามแทบปรปะกดนะเรียงอ้ยห้อยม,มีแต่ดูไฟหล่ามานมือนี้นะเรียงอวยห้อยอ้ย